ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเมล่อนเพลย์กราวในคลิปแนะนำตัวละครเมล่อนเพลย์กราวทุกตัวที่เป็นตัวหลักเริ่มจากไอ้เขียวหรือไอ้แตงโม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีทำงานเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในซิในเมล่อนซิตี้ เขานั้นเก่งทางด้านด้านเทคโนโลยีเลยสามารถไปทำงานที่นั่นได้อย่างง่ายดาย อะไรนั่นเอง และแถม แอมเขาเนี่ยก็ถือว่า เก่งทางด้านเทคโนโลยีอีกมากที่สุดในกลุ่มเพื่อนๆของเขาเลยนั่นเอง นะครับ ผมสำหรับ เมล่อนเนี่ยที่กำเนิดก็คือเมล่อนซิตี้ เมืองหลวงของเมล่อนเพลย์กราว ถิ่นกำเนิดก็มาก็คือ สัญชาติ เมล่อนเนี่ยเป็นสัญชาติไทยนะครับคนต่อไปเลยก็คือส้ม อายุยี่สิบแปดปี <coughs> อีนั่นเองอายุมากกว่าไอ้เขียวหนึ่งปี อีชื่อเล่น สองมีสองชื่อที่เพื่อนจะเรียกกันบ่อยๆไอ้ส้มไอ้ทอง ทำงานเป็นครูสอนภาษาไทยเนื่องจากมันเก่งภาษาไทยมากเลยนั่นเอง เองเรื่องคำอะไรสรรพนงสรรพนามอะไรต่างๆมันรู้เป็นอย่างดีเลยนะทางด้านภาษาไทยเนี่ย ทางที่บอกครับมันเก่งภาษาไทย ถิ่นกำเนิดมาจากเมล่อนซิตี้เช่นกันครับ ก็คือสัญชาติไทยด้วยนั่นเอง คนต่อไป ข้าวโพดโพดคุง หรือไอเหลียง <coughs> อายุสามสิบปี ทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ อีกนะครับเก่งรหัสอังกฤษสัญชาติไทย กับถิ่นกำเนิดก็คือเมล่อนซิตี้นั่นเองต่อไปไอแดง หรือแอปเปิลไอเปิลนั่นเอง คนนี้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอายุยี่สิบสองปีคืออายุเยอะที่สุดในกลุ่มเพื่อนเลยนั่นเองอายุสิบสองปี เก่งด้านกฎหมาย หมายมาก นะสำหรับคนนี้เนี่ยเก่งด้านกฎหมาย หมายมากๆเลยแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอนั่นเองนะครับผม สัญชาติไทยถิ่นกำเนิดจากเมล่อนซิตี้ ก็จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ ประวัติและข้อมูลตัวละครในเมล่อนเพลย์กราวก็ต้องขอตัวอำลาแต่เพียงเท่านี้ครับคลิปนี้สั้นหน่อยสองนาทีบาย